เยอะเลย ฮะ เออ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  ครับก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับพลายสาละวินนะครับ นี่ก็เป็น โต๊ะจีนช้างนะครับกินเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับวันนี้
ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ถ่ายเน่ถ่ายเน่
ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ต้องให้ลูกสาวของคุณบอก
เออก็ได้เรียบร้อย
เพราะอีแกตาได้ยิงอาเจียงก่อนนี่
โอ้ปล่อยตัวหน่า
ก่อน
อะไรจ๊ะ
แม่
ไม่ได้มา
ช้างไม่ได้มาช้างตกมัน
เออตกมัน
แต่ช่องมาแทนค่ะแต่ช่องมา ช่วยกินน้ำหน่อยค่ะแจกฟรี มันจะเปิดอาเจียงตัว ปลูกน้ำมา
ช่องมาแทนนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะจีนช้างนะครับ โต๊ะจีนช้างนะครับวันนี้กินเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับอาหารช้าง แฟ่เอาขึ้นเลยแฟ่ เอาขึ้นเลย สร้างมากินหมดหมดดอก <laughs> หาคนคนคนหาคนคนวะ
น้ำแจกฟรีนะคะ
ครับผม
ไงซ้อมไงซ้อมลูกบี้มั่งได้วังเลยลูกเปี้ยเลยวังเลยกระบือ
เงียบเงียบวันนี้ปีนี้เงียบ ไปมาให้บอยไทยประตูหนึ่ง ไปไปไปเออไปเรื่อยๆกินเลี้ยง โต๊ะจีนช้างนะครับปีนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ช้างประมาณร้อยสี่สิบเชือกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ปีนี้ กินเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับ อันนี้ก็เป็น น้องโมเมนะครับอันนี้เชือกนี้นะครับฟานเขียวครับตัวนี้ อันนี้ฟานเขียวใช่ไหม <laughs> เอออีกทางหน้า อันนี้เป็นฟานเขียวนะครับ ต้องของน้องโมเมนะครับ โยไงต้น ขบวนช้างก็จะทยอยออกมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ มาถึง อนุสาวรีย์นะครับพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ นี่เป็นพายทองคำนะครับกับหนุ่มเสกนะครับ
มาแล้วนะครับมาจากผู้มาได้รับกันเรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับประกอบพิธีเส้นสารประกรรมบริเวณหน้าโขงช้างแล้วก็พิธีของช้างไต่สูงครบเจ็ดสิบสามหมู่บ้านตะกลางตำบล
ก็ กล้วยจะลงก็ได้ตอนนี้ กล้วยเนาะ เออสุกกล้วยเออ
พักหนึ่งจังหวัดสุรินทร์สี่ท่าน
สุกกล้วย
ก็จะมี ครูบานะฮะชาวบ้านครับก็จะมี คุณพ่อคุณมาแสนดี เก้าสิบหก เก้าสิบหกยังครับไม่เจ็ดครับพ่ออินแสนดีแปดสิบเจ็ดปี พ่อมามากเจ็ดสิบหกปีแล้วก็พ่อนนท์สารคามหรือหมอจาครับแปดสิบสามปีนะครับอ่า
ตรงนี้ก็ ช้างกำลังทยอยออกนะครับ เดี๋ยว พาไปดูใกล้ๆครับ อนุสาวรีย์นะครับ
หัวหน้าส่วนราชการนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมพิธีเส้นประกรรมณศาลประกรรมนะคะเรียกว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางช้างค่ะ
ฮะ โอ้เจ้าหน้าที่ไม่มายืนตรงนี้ไปอยู่นู่นนู่น
えー次は、えー、千ピカパンピカパンという儀式を行います。象狩りの前にいつも行われる神聖な儀式です。
เยอะเยอะ
Next will be uh, the ceremony of Pakam ritual ceremony. There, there are many ranks of uh, elephant caretaker or elephant master.
接下来，四年组长作为今天的主席来巴干城典礼记忆，这是我们啊四年族和古埃族对大象最重要的一个啊礼仪。
สำหรับในส่วนของตำแหน่งหมอช้างนั้นนะคะจะมีตำแหน่งสำคัญสำคัญตำแหน่งที่สูงสุดเรียกว่าครูบาใหญ่เป็นหมอช้างอันดับสูงสุดโดยในแต่ละพื้นที่จะมีเพียงคนเดียวสามารถประกอบพิธีกรรมทุกอย่างในนามของพระครูได้และเคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ตัวขึ้นไป ครูบาคือหมอสดำที่ได้รับการแต่งตั้งจากครูบาใหญ่ให้เป็นหัวหน้ากองในขบวนช้างต่อ หมอสดำเป็นหมอช้างเบื้องขวาที่ได้รับการแต่งตั้งเคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่ หกถึงสิบ ตัว หมอเสดียงเป็นหมอช้างเบื้องซ้ายที่ได้รับการแต่งตั้งเคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ตัว หมอจาคือหมอช้างใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ยังจับช้างป่าไม่ได้เลย ส่วนมะก็คือผู้ช่วยหมอช้างซึ่งจะนั่งอยู่ท้ายของช้างต่อทุกเชือกในการออกคล้องช้างหรือโพนช้างนั่นเองค่ะ
ครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางหมอเชิญครับ
ไม่ดัง เออจีจ่าเยอะไปจีจ่าวันเจ้าเด้อ นู่นเท่านู่นสวนเลยพี่ไปบุญจ่าบุญงอยก่อนตลอดปลอดภัยวันกี้มันมาได้วันยามเป็นเน็ตกันเห็ดกันลาบในนู่นเท่าเท่าทวดเธอทวดมา นู่นเท่าทวดจอดทวดลอยนู่นเท่าทวดแก้ว นู่นเท่าทวดตุ้ยพวกมันนามันได้จ่าเด้อหม้อหิวหม้อเท้าหม้อหลวงอยู่จ่าลมนอเด้อหมอแดงเออกลัวมันนามันได้ก่อนที่จ่าเลยกูบ้าพืชนุกพืชเออก่อนเจ้าโจกยาที่จ่าเด้อเด้องานเพลงงานในเนี่ยเฮ้ยก่อนจ่าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขใหญ่เลยยากกันพบทุกข์พรมยักษ์ค้าขายในมือให้ของเกลให้อายุมันคนยืนต่อบุญวาสนาจีจะมีกันเห็นกันลากได้อ่อนเลยมือมือซาขึ้นมือในได้มือขึ้นหน้ามือนักกีเด้อสุขสาก่อนเจ้า อ่อนตลอดปลอดภัยเลยฮะเนี่ยอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเท่าลูกตัวเด้อตรงว่าจุจ้าลูกวันลูกเจ้า เออแบบบืนปลาสอเนี่ยอืม อยู่จ้าจงมาลูกเท่าดู
การบารวาย้
ลูกเท่าโอ ยอยู่จ้าลูกกระบ้าพื้นเด้อเออกระบอกพื้นกระบ้าพื้น
ของ
จ้าได้ก็เอาในพื้นปลาสอกุณะกุเลยเลยเออก่อนเจ้าไงแม่
ก่อนที่ก่อนที่ก่อน
มีการนอนรอจิตปล่อยแข็งก็สุดสนามจากว่างโอ้ย
การจับทางเงินได้เงินการทางทองได้ทองการทางเงินแสนได้แสนการทางเงินล้านได้ล้านมันล้านเป็นล้านล้นมาเรื่องมาการราชการมาเชียงงานว่าเออเรื่องนี้กองเงินไหลกองทองไหลมากินไม่ไหวแย่ไม่หมดตลอดปีตลอดชาติ
เออ อ่อนบนแน่ได้บางคนในอ่อนรอจิตคนได้สมัยเยี่ยม อืม เออ อ่อนจุจ่าจงมาวันเจ้าเฮ้ย
ความเจริญ
นูเท่ากว่ามันนาคือจ่าดื้อกุณะกุได้
ได้รุ่งเรืองในชีวิตที่การงานของเองเอง
เอออยากจะไปบึงจ่าบึงไว้บึงจ่าบึงไว้แล้วก็ช่วยสุขสาก่อนเจ้า
ใจรักใจ โชค ใจคิดใจเป็นใจชื่อคืนวันคืนต่อคืนรักตัววันรัก
ไอ้เรียกเรียกกูได้ เนี่ยเจ็บพื้นบนที่นี่นะคุณน้องเฮ้ย
ตัวหอมตี
อยู่จ่าบึงวันเจ้าดื้อนูเท่านูทวดเลย
เรื่องจะเนียงเงินบองโดยประกายพลึกหนึ่งกระโอปลาลึกนึกบองกองเปลือกสุสีสวาหา
จ่าได้ก่อนได้บึงปอสอเออ
ยอย่าเด้
จ้าปลอลีปลอมอนเราเออสาธุนุเท่านุตวดนุกองให้จอยสุขสาปุปักรักษาวันเจ้าอันได้บุญปอสอได้ดาปกปราบปกครูให้เอออยู่เย็นเป็นสุขหรืออันตลอดปลอดภัยกวนน้ำได้อันมี
อเป็นผู้ประกอบเออสาธุ
To encourage
สุขความสุขความเจริญ
tourists and disabled
อายุมันขวัญยื น
care as a
โตประกำตัวดะประกำเพื่อจะเชียกชิ้นนี้ลูกหลานเรียนวายก็เอาเจียอ่อนชมสบายคุณแม่คุณเออคุณยายคุณตาตัวแก้วตัวตุยตัวหมากตัวเอียตัวดีตัวตนตัวเจือเธอไอ้ทรงบุญอากาหลักเมืองคุณทิ้งบุจงคนเจ้าเด้
เออความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเป็นเงินได้ได้หมื่น อายุแสนบุญแสนปีล้านเงินล้านเงินเงินล้านอ่อนเออนำได้ว่าเด้อ เอออุปกรณ์เอ้ยแม่เอ้ยเจ้า ประกำพื้นแม่กำลังช่วยยืด เออมีไปมีญาติมีวันมีเมา
องานจางเอ้ยพุธนี้วันเสาร์พุธนี้ก็เป็นกำลัง
เออเจ้าตอนจ่ามาเจ้ากันช่วยมีจ่ายชื่น
หวยเกยเกยแหกจอดลางอ่อนมีความสุขความเจริญเด้องานนี้อดหลอดปลอดภัย้
วิจารจังหวัดเออนุตรวจนุกองอุ ยจ้าจะด่า
ตลอดปีตลอดชาติเด้
จ้าอาเจียบโกโก้เลย
อขอสวัสดีโชคดี
เออปัจเจ้ากวดแม่ก็จิโจ้ได้กันเนี่ยยันกันให้กันล่างได้เออจ้าลูก
ครับขณะนี้หมอประคำกำลังทำพิธีเส้นสารประกำนะครับก็จะมีการเสี่ยงทายด้วยนะครับ
โอ้ยุนแล้ว ยุนแล้ว เออ หลังจุนมั้ง
การเสี่ยงทายก็จะมีการ
จูถ่ายกูคนไฟมาดวงแล้วก็จะถ่ายไปไหนเถอะ
ดึงคางไก่ นะเพื่อให้งานการจัดงานช้างเป็นไปด้วย
เงียบ
Ladies and gentlemen, Pakam ritual ceremony is very
ความราบ รื่นครับ
Apa tu?
important because it is uh, performed in order to give bless to the people and to have prosperity. Every, everything, every important occasion that we are doing, we have to asking for bless uh, from the spirit at the uh, spirit house.
Bawa, bawa. แต่ข้างเกลือเนื้อนะแย่กว่า
えー、このクイ族の人の儀式は、えー、今回の象祭りが無事に成功裏に終わるようにという、えー、お願いをされる儀式です。
在做典礼，就是我们叫ศาลประกำ，就是我们呃非常重要和灵魂在一起的地方，呃，所以呢，就是一一种重要的呃典礼的。
ขณะนี้นะคะท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะคะก็กำลังอยู่ณบริเวณศาลประกำเมืองนะคะมีพิธีเส้นผีประกำนะคะณศาลประกำเมือง
เวลาจู
ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะผู้ประกอบพิธีคือหมอช้างรุ่นสุดท้ายของโลกนะคะ
เออจูละ ไปไปเออมาเนี่ย ไอ้ประกาศได้แม่มาโต๊ะจีนกันดิ้ง
นำโดยพ่อหมอบุญมาแสนดีนะคะซึ่งเป็นหมอช้างนะคะที่อาวุโสสูงสุดในขณะนี้นะคะ
บีมาเนี่ยประกาศสู้กันป่วย
ครับการ จะทำอะไรก็ตามในจังหวัดสุรินทร์นะครับหากเราทำบริเวณอนุสรณ์ช้าง หรืออนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนจองหว่างเราก็จะมีพิธีเส้นสารประกำกันทุกๆครั้งครับเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแล้วก็งานนั้นราบรื่นครับ
Ladies and gentlemen, uh, the great master that performed the ritual ceremony is uh, Mister Bunma Sandy. He is ninety-six years old, and then he is the last uh, great master uh, of the Mahut.
อีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที่ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุวพงศ์กิจพิพัฒน์พิบูลนะคะได้นำคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และแขก วี ไอ พี ได้เส้นสารประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็จะได้ขึ้นมาเลี้ยงอาหารช้างที่บริเวณเวทีกลางแห่งนี้นะคะในส่วนของท่านผู้มีเกียรติหรือว่าท่านนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณแห่งนี้ท่านก็สามารถที่จะเลี้ยงอาหารช้างได้ซึ่งในปีนี้เราจัดในแบบ New Normal นะคะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่างท่านเองนะคะก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ ล้างมือนะคะมีเจลล้างมือให้นะคะแล้วก็ในส่วนของการ เว้นระยะห่างตรงนี้ก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะช้างก็ยังต้องเว้นระยะห่างนะคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับคุณจะเห็นเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อสีชมพูนะครับนั่นคือจิตอาสาของการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดสุรินทร์ครับที่มาดูแลความสะดวกให้กับบรรดานักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนักท่องเที่ยวท่านใดที่อาจจะประสบปัญหาใดๆนะคะก็แจ้งกับจิตอาสาของเรานะคะเสื้อสีชมพูนะคะ
เออไปทางไหนเราไป
ค่ะ
ไปเทศเขาละ
ฮะ ไม่ถึงครับ
ตอนนี้กำลังเสี่ยงทาย
Ladies and gentlemen, staff wearing pink t-shirt are volunteer uh, from the Association of uh, Surin Tourist Care.
先生们、女士们，典礼后，我们四年组长作为今天的主席，来啊、呃，在舞台上给啊、呃、大象的食物，然后大家也可以给大象的食物，但是不要
เออ เฮ้ย เศร้าเฮ้ยไง เออดี หายากอยู่ แต่ที่ว่าหานี่ ไปค้าขายคนไหนโอเคเขาหรอก
โอ้ร้อน
忘记啊、呃、
เออ เออไปทางไหนเขามาเขาลงสบาย
预防新新冠状病毒病的，
เออ
还有不要啊、呃，还有减少社会接触，请大家多多关照。
วันที่จ้างวันเจ้าโอ้ ยนั่งโตนี่เลย
えー、東の方で、えー、ピンク色のシャツを着て並んでらっしゃる方々ですね。えー、スリンの観光旅行者
ครับผม
または障害者の方をサポートするボランティアの方々
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่เพียงแค่นี้นะครับ
えー、もし観光客の方で何か困ったこと、わからないことがあったら、どうぞお尋ねください。
ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ในขณะนี้นะคะหมอช้างก็กำลังเสี่ยงทายอยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงแว่วๆว่าไม่เคย
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องพลายสารวินนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับมาถ่ายให้
เห็นลักษณะนี้มาก่อนถือว่าเป็น
ครับ
พี่ๆเพื่อนๆ
ฤกษ์ดี
เอฟซี ดูนะครับ
ปีที่เป็นมงคลของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
งานกินเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับงานช้างปีนี้นะครับ
ครับก็จะมีการเสี่ยงทายโดยการดึงคางไก่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีปันไหม
นะเพราะว่าเรื่องของคางไก่ไก่ก็จะเป็น
ครับ
หนึ่งในเครื่องเส้นไหว้นะฮะของศาลพระกรรมนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับครับ
ลักษณะของคางไก่เนี่ยจะบอกว่าในปีนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สักครู่
เอ่อ